กับผมร้อยโทถาปกรณ์ตรงภูคำเป็นนายทหารเวรรักษาความปลอดภัย
นี่นี่นี่ข้างหน้านิดนึงนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับยิ้มได้นะครับ สองนะครับยิ้มได้นะครับพร้อมนะครับ
ครับทุกท่านทุกท่านตรงนี้นิดๆนะครับ
หนึ่ง สองสามครับมองที่กล้องตะโกนนะครับ
นิดๆแล้วที่ผมบอกนะ
เดี๋ยวมองที่กล้องนะครับผม
อยู่ก่อนครับอยู่ก่อนครับใช้ไฟแวบนะครับใช้ไฟแวบอยู่ก่อนครับ ท่านนายกนั่ง
ครับผม ครับ ครับ ยามคือภาพครับพร้อมครับภาพที่หนึ่งครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญพี่นักศึกษาครับเข้าประจำที่ครับเข้าห้องประกอบ
หลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบเจ็ด กำหนดเปิดการศึกษาตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจจะทำให้เข้าใจถึงปัญหาของประเทศในระดับฐานราก ลดความเหลื่อมล้ำ ยกระดับสังคมและประเทศชาติ ให้เกิดการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าโลกทุกวันนี้ค่ะเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ climate change ปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะและที่สำคัญเทคโนโลยี เอ ไอ ต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากนะคะ เราก็เจอกับปัญหาของความเปลี่ยนแปลงนั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาน้ำท่วมต่างๆที่ทุกคนก็คงทราบดีว่า เอ่อมันมากับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าถามว่าในวันนี้เองกับ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ปี สองพัน ค่านิยมความเชื่อ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด เหมือนกับว่าเป็นโลกคนละใบในปี สองพัน กับปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิม แน่นอนว่าการที่เปลี่ยนแปลงไปเราก็ต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของการรับมือนะคะ แล้วก็รู้จักกับปัญหาใหม่ๆ แล้วก็ต้องหาทางออกของปัญหานั้นๆ มีปัญหาอีกหลายๆอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อภัยคุกคามของมนุษยชาตินะคะ แล้วก็แน่นอนว่าอนาคตเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าทุกอย่างก็คงจะไม่ได้หยุดตรงนี้ ก็ต้องเปลี่ยนแปลงต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็เร็วขึ้นอีกแน่นอนค่ะ เทคโนโลยีทุกวันนี้ เอ ไอ นะคะ ก็มีความแม่นยำมากขึ้น เรามีในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งทางภูมิศาสตร์ก็ชัดเจนขึ้น ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ได้กล่าวไปแล้ว ก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วปัญหาทั้งหมดนี้เองส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในทุกๆระดับค่ะ เรื่องนี้รัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ เราก็เตรียมในเรื่องของการรับมือกับปัญหาต่างๆไว้ค่ะ นอกจากที่จะพูดของประเทศไทยในวันนี้นะคะ ตัวดิฉันเองได้ไปประชุมมาหลายที่นะคะ ที่หลายๆประเทศมาเจอกัน โดยเฉพาะประเทศที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ ไปในหลายประเทศเนี่ย ยิ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้าน เราแชร์ในเรื่องของภูมิศาสตร์กันเนี่ย ก็เห็นเลยค่ะว่าปัญหาที่เจอก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างคล้ายๆกัน อย่างเช่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เรากับเพื่อนบ้านก็ประสบปัญหาเดียวกัน เพราะฉะนั้นความร่วมมือคือสิ่งสำคัญมากค่ะ การไปเราคนเราที่มีปัญหาเหมือนกันเนี่ย พอได้คุยว่าขอความร่วมมือในส่วนต่างๆ เราทุกๆกับทุกๆประเทศก็จะยินดีในเรื่องของการช่วยเหลือกัน เพื่อจะหลุดพ้นจากปัญหานี้ไปพร้อมๆกันนะคะ อย่างเช่นปัญหาเรื่องของน้ำท่วมเชียงรายที่ผ่านมาก็นับว่าเป็นปีที่หนักหนาสาหัสอย่างมากนะคะ เพราะนอกจากน้ำท่วมแล้วก็มีในเรื่องของเอ่อดินโคลนเข้ามาด้วย ซึ่งดินโคลนเนี่ยเขาบอกน้ำท่วมแค่จำนวนสามวัน พอเข้ามามีหลักการที่วางไว้เนี่ยบอกว่าสามวันก็จะได้ตังค์สามวันค่าชดเชยนะคะ แต่โอ้โหสามวันที่เชียงรายโดนนั้นน่ะหนักกว่าที่เขาโดนเป็นเดือนกันอีก เพราะโคลนได้เคลือบบ้านเคลือบทุกอย่างหมด อันนี้ก็ถือว่าเราก็ต้องพิจารณากันตามหน้างานว่าเมื่อโดนภัยพิบัติขนาดนั้น เราจะช่วยเยียวยาได้ยังไง อันนี้ก็คือสิ่งที่รัฐบาลเองก็ต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์เช่นกัน เราอาจจะยึดหลักเดิม แต่ว่าต้องเปลี่ยนในข้อของ เอ่อ condition ต่างๆนะคะที่เกิดขึ้น แน่นอนว่าวันนี้ที่ทุกๆท่านนะคะเข้ามาเรียนหลักสูตรปปอค่ะ ก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ทุกท่านจะได้เตรียมความพร้อมในการรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไป หลายๆหน่วยงานมาเจอกันวันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ เพราะว่าตัวดิฉันเองค่ะ ก่อนหน้านี้ที่ทำงานอยู่ฝั่งเอกชน ก็รู้เลยว่าตัวเองก็ต้องพึ่งพารัฐบาล พอมาอยู่รัฐบาลก็มั่นใจอย่างเดียวค่ะว่าเราจะทำนโยบายหลายอย่างสำเร็จไม่ได้ถ้าไม่มีเอกชน เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนมีส่วนสำคัญ และทุกท่านในที่นี้ค่ะ รับรองได้ว่าต้องเป็นคนสำคัญในการในการวางแผนนโยบาย หรือแผนพัฒนาในองค์กรของท่านเองนะคะ ซึ่งการเรียนมปอนี้ก็จะช่วยค่ะให้ท่านได้รู้จักกันมากขึ้น ให้ท่านได้รู้แนวทางการสนับสนุนองค์กรของท่านได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ค่ะสำหรับตัวของประเทศไทยเองค่ะ รัฐบาลก็ได้ขับเคลื่อนนโยบายเพื่อจะรองรับภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของภัยของความมั่นคงในหลายๆประเด็นค่ะ อย่างเช่นนะคะ ประเด็นความขัดแย้งในสหรัฐกับจีนที่จะส่งผลกระทบในหลายๆมิติค่ะ ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจเอง แล้วก็เรื่องของการแข่งขันทางด้านเทคโนโลยีค่ะ หลายๆท่านก็อาจจะคิดว่าอ๋อเราจีนจะเอาของเข้ามาขายสินค้าจะทำให้คนไทยไม่มีที่ยืนไม่มีตลาดสำหรับการขายสินค้านะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วของเราเองจีนเองก็ยังต้องการสินค้าเกษตรจากประเทศไทยอย่างมาก เพราะว่าสัดส่วนที่ดินของเขาก็ไม่ได้สามารถปลูกการเกษตรที่จะตอบโจทย์การบริโภคของคนในประเทศเขาเอง เพราะฉะนั้นเราก็ยังมีทางออกของเรา เราก็ยังสามารถพัฒนาในเรื่องของเกษตร เพิ่ม เอ ไอ เพิ่มเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อทำให้การเกษตรของเราแข็งแรงขึ้น พร้อมที่จะส่งออกให้กับจีนได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้รัฐบาลก็สนับสนุนเรื่องนี้ด้วยค่ะ หรือจะเป็นปัญหาของเรื่องความขัดแย้งในพื้นที่ยุทธศาสตร์ทะเลจีนใต้ แล้วก็ช่องแคบไต้หวันนะคะ สถานการณ์นี้ก็ส่งผลกระทบต่อไทยแล้วก็ภูมิภาคของอาเซียนเป็นอย่างมากค่ะ ก็ทำให้เศรษฐกิจของไทยเนี่ยนะคะที่ต้องพึ่งพาการส่งออกเป็นหลักเนี่ยก็ต้องเผชิญกับเรื่องของการปรับตัวอย่างหนักมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเองเนี่ยรัฐก็พยายามจะ support ในเรื่องเหล่านี้นะคะเพื่อให้ความขัดแย้งหรือว่าความปัญหาที่ต้องปรับตัวดีขึ้นค่ะ ทางออกของเศรษฐกิจไทยนะคะดิฉันก็เคยได้ไปคุยกับทางทางกระทรวงการคลังเองนะคะแล้วก็ของหลายๆประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยเนี่ยจริงๆแล้วการปรับโครงสร้างหนี้หรือช่วยในเรื่องของหนี้ก็เป็นก็เป็นเอ่อเป็นแนวทางหนึ่งในการช่วยเศรษฐกิจให้ดีขึ้นค่ะแต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือการหารายได้ใหม่ให้กับประเทศการหาเม็ดเงินใหม่ๆเข้าประเทศเราถึงได้มีในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ กันว่า ซอฟต์พาวเวอร์ ถ้าเราสนับสนุนจะเกิดการจ้างงานเกิดอาชีพใหม่ๆเพื่อหาเม็ดเงินใหม่เข้ามาในประเทศอย่างที่ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะคะว่ารัฐบาลมี Google มาลงทุนแล้วก็มีอีกหลายบริษัทนะคะในที่นี้เรามีทาง บี โอ ไอ อยู่ด้วยนะคะเราก็สามารถจะปรึกษาได้นะคะว่าประเทศกำลังจะลงทุนอะไรบ้างค่ะเมื่อเรามีในเรื่องของธุรกิจแบบนี้เข้ามาลงทุนเนี่ยมันจะเกิดอะไรใหม่ๆบ้างแน่นอนละมันมีเงินเข้าประเทศเขาบอกเขาจะลงทุน one billion ใช่ไหมคะ นอกจากนั้นก็จะมีอาชีพใหม่ๆที่เกิดขึ้น ที่ดินตรงนั้นก็จะพัฒนามากยิ่งขึ้น พอเกิดอาชีพใหม่ให้คนไทยก็เกิดการจ้างงานที่เพิ่มมากขึ้น อันนี้แหละค่ะที่บอกว่าเม็ดเงินใหม่ๆที่จะเข้ามาเพื่อที่จะช่วยให้ประเทศเราเป็นเศรษฐกิจที่ที่ดีแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นค่ะ แน่นอนว่าประเทศไทยหาทางออกในหลายๆด้านนะคะ เพื่อที่จะหนีจากกับดักว่าให้เราเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางให้เป็นรายได้สูงนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่นโยบายของรัฐบาลกำลังมุ่งเน้นค่ะ ความขัดแย้งในประเทศอย่างเมียนมาเองค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำหรับความมั่นคงของประเทศไทยนะคะ มีผู้ลี้ภัยเข้ามาตั้งแต่สถานการณ์ในเมียนมาเกิดความไม่สงบ มีผู้ลี้ภัยมาประมาณ สองแสน กว่าคนนะคะ นับตั้งแต่เริ่มวิกฤตเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะ ตัวดิฉันก็ได้มีโอกาสได้คุยกับทางเมียนมานะคะ แล้วก็จะมีแนวทางว่าจะสามารถช่วยกันได้ยังไงในเรื่องของปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหาแรงงานต่างๆนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาระหว่างประเทศ แต่ถ้าปัญหาในประเทศเราก็ให้เขาเคลียร์ของเขานะคะ แต่ปัญหาที่เกี่ยวกับประเทศเรา เช่นยาเสพติดที่จะข้ามจากพม่ามาประเทศไทย อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ เราก็ต้องช่วยกันทั้งสองประเทศ ที่สำคัญทุกวันนี้ปัญหาที่ทุกประเทศได้เจอนั่นก็คือปัญหาเรื่องของของของ cybercrime ค่ะ ที่เกิดการหลอกให้ชาวบ้านโอนตังนะคะ หมดตัวกันไปไม่ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือต้องขอความร่วมมือจากทุกๆประเทศเพื่อนบ้านเรา แล้วก็ต้องติดตั้งตัวเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อเป็นการจับในเรื่องของสัญญาณที่มาจากหลายๆประเทศนะคะ ทำให้เกิดการมีเบอร์ที่ไม่สามารถหา register ได้ว่าคนโทรอยู่ประเทศนี้ register อยู่ประเทศหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ต้องขอความร่วมมือระหว่างประเทศ นี่คือสิ่งที่ต้องช่วยกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รัฐบาลจะดันต่อนะคะ ก็คือการเพิ่มสัดส่วนเศรษฐกิจดิจิทัลให้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภายในปี สองห้าเจ็ดสาม ค่ะ ก็เพราะว่าเรื่องนี้ก็จะทำให้เสริมสร้างความมั่นคงทางไซเบอร์ของประเทศไทยได้ค่ะ อีกเรื่องที่สำคัญนะคะ ดิฉันเพิ่งกลับมาจากคุนหมิงนะคะ เมื่อวานนี้ไปประชุม จี เอ็ม เอส มาค่ะ หนึ่งในปัญหาที่ที่พูดกันทุกๆประเทศนั่นก็คือปัญหาของสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำท่วม น้ำแล้ง ฝุ่น อันนี้ต้องใช้ความร่วมมือของทุกๆคน แล้วก็ต้องแก้ไขไปในทิศทางเดียวกันค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ สำคัญที่นโยบายของรัฐบาลนะคะ กำลังทำอยู่เรื่องของความมั่นคงนะคะ ก็กำลังอยู่ในสิ่งที่เราต้องมีการเพิ่มเติม แล้วก็เรียนรู้เพิ่มกันไปในหลักสูตรนี้ด้วยนะคะ คิดว่าหลักสูตรนี้ก็จะสามารถให้อะไรหลายๆอย่างได้ ตัวดิฉันได้เรียนมินิวปอนะคะ หรือที่เรียกว่า วปอวอนะคะ ก็รู้สึกว่าถึงจะไม่ได้มีโอกาสเข้าได้แบบทุกครั้งนะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่มาจับกลุ่มกัน ก็อยากจะขอ encourage ให้ทุกคนว่าได้ช่วยกันเข้างานกลุ่มงานถกแถลงต่างๆ ที่มันจะเป็นในเรื่องที่สามารถคุยกันได้ในทุกภาคส่วน ทำความรู้จักทำความเข้าใจกับหลายๆหน่วยงานได้อย่างดีค่ะ ก็วันนี้ก็ขอมาแชร์ในเรื่องที่รัฐบาลกำลังทำอยู่นะคะ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเราที่แชร์ปัญหาร่วมกันนะคะ ก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ ทุกท่านนะคะมีความสุขกับการอยู่ในรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าจบออกไปก็ยังยังยังคบหากันอยู่นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ เป็นอีกสังคมหนึ่งที่รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาเจอตอนที่ไม่ไม่ใช่เป็นนักเรียนแล้วนะคะ พอเป็นรุ่นที่โตแล้วก็รู้สึกว่าได้มาเจอกลุ่มใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ ก็รู้สึกว่าทำให้มีประสบการณ์เยอะขึ้นนะคะ เปิดโลกให้กว้างขึ้น อันนี้ก็ขอให้ทุกคน โชคดีนะคะ แล้วก็ หลังจากจบคอร์สกันไปก็ให้ คบกันต่อไปนานๆนะคะ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ว่าเราจะได้รู้จักกันทุกภาคส่วนด้วยนะคะ และตอนที่ดิฉันเข้ามาเรียนรู้สึกว่าข้าราชการทุกท่านนะคะ มีความเป๊ะมากนะคะ ก็จริงๆรู้สึกว่าได้รู้จักในมุมใหม่ๆของราชการแล้วก็เอกชน ที่อยู่ด้วยกัน รู้สึกว่าจริงๆแล้วทุกส่วนยังต้องคงยังต้องช่วยกันต่อไปนะคะ สนับสนุนซึ่งกันและกันต่อไปค่ะ ก็ขอให้ทุกคนเรียนเตรียมพร้อมนะคะ แล้วก็พัฒนาประเทศของเราไปพร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณค่ะ